ลูกพี่ลูกน้องเป็นซิทคอมครอบครัวที่แสดงถึงความสัมพันธ์ของสมาชิกในครอบครัวหนึ่งที่ประกอบด้วยคนต่างสายเลือดต่างนามสกุลต่างความคิดและต่างความเชื่อค่ะ เรื่องราวความครื้นเครงอลเวงเกิดขึ้นเมื่อหมอตั้มรับบทโดยอนุวัฒน์นิวาสวงศ์ศัลยแพทย์ประจำโรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งได้มาแต่งงานกับธารดารับบทโดยกมลชนกเขมโยธินอดีตสาวอากาไนซ์ทั้งสองมีลูกด้วยกันคือออมสินรับบทโดยธนิดาคงมีสุขทั้งสองต่างมีหลานชายวัยไล่เลี่ยกันมาอาศัยอยู่ในบ้านด้วย ธันวารับบทโดยภาคินคำวิไลศักดิ์หลานชายของธารดาเป็นผู้ช่วยนักบินเจ้าสำราญรักสนุกรักงานปาร์ตี้ซึ่งแตกต่างจากปันรับบทโดยณภัทรอินใจเอื้อหลานชายของหมอตั้มบรรณลักษ์หนุ่มเจ้าเสน่ห์มีความรอบรู้เรื่องการอ่านหนังสือทุกแนวซึ่งการใช้ชีวิตตรงข้ามกับธันวาอย่างสิ้นเชิง นอกจากปันกับธันวาจะเป็นศัตรูทางความคิดกันแล้วทั้งคู่ยังเป็นศัตรูหัวใจกันอีกด้วยสาเหตุคือจ้าจ๋ารับบทโดยพิมดาวพานิสมัยสาวข้างบ้านที่ทั้งสองคนแอบชอบเข้ามาเป็นครูสอนพิเศษให้ออมสินนอกจากนี้ยังมีเหล่าบรรดาตัวป่วนที่เข้ามาสร้างความปวดหัวให้กับครอบครัวนี้ไม่ว่าจะเป็นน้ามงรับบทโดยเป็ดเชิญยิ้มพ่อของจ้าจ๋าจอมดุและห่วงลูกสาวมากกับเจเจรับบทโดยชวินลิขิตเจริญพงศ์น้องชายของจ้าจ๋าที่แอบชอบออมสินค่ะเมื่อลูกพี่ลูกน้องมาเจอกันบวกกับความปั่นป่วนของคนในครอบครัวและความป่วนของคนในหมู่บ้านความสนุกสนานบนความขัดแย้งจึงเกิดขึ้นติดตามชมซิทคอมเรื่องใหม่ลูกพี่ลูกน้องตอนลูกพี่ลูกน้องเริ่มตอนแรกวันเสาร์ที่ 12 พฤษภาคมนี้ 6 โมงเย็นทางโมเดิร์นไนน์ทีวีค่ะ